สวัสดีครับพี่น้อง FC ของบ่าวปลาบ้านหนอง Channel สุขุมสุคน ครับมื้อนี้มาพบพ้อกันกับบรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศร้อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปทักทายพี่กับ การทักทายพี่ทักทายน้องเนื่องจากปัญหาสุขภาพนิดหน่อยนะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็หลายๆข่าวสารหลายๆเรื่องเล่า สำหรับเช้าวันที่ 21 นะครับ ก็ ข่าวสาร จากสาวน้อยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข่าวสารจากหลายๆช่องหลายๆคลิปนะครับที่ได้เบิ่ง นะครับก็สิมาทักบอกกับพี่กับน้อง นะครับเนาะ ครับกรณี เรื่องหนึ่งนะครับที่ บ่าวปลาสิหยิบยกมาเว้าก็คือ คันสิบ่เว้าก็คือสิ ถือว่า บ่ต้องเว้านะครับบ่ต้องเว้า ก็คือเรื่อง น้องก้อยชลินีนะครับได้ลงจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นเพจของก้อยชลินีแฟนเพจนะครับได้ ออกมาแล้วออกมาชี้แจงแล้วว่า ได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แบบ 100% นะครับพี่น้องเพราะว่า เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เฮาบ่สามารถที่ เว้าออกมาได้นะครับ ก็ขอ ให้ FC ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจน้องก้อยนะครับให้กำลังใจสาวน้อยเพชรแพงนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ แสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ วางวันที่20ที่ผ่านมา ก็ได้ ตั้งเสาเอกเสาโท เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงความดีใจกับน้องน้ำนะครับ ผู้อยู่ให้มีชัยนะครับผู้ไปให้มีโชคนะครับขอให้สู้ต่อไปครับพี่น้อง FC ให้กำลังใจกันไปครับพี่น้อง เรื่องของน้องก้อยนะครับเพิ่นอาจจะมีปัญหา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่บ่สามารถสิมาชี้แจงได้ ก็เลยขอลาลง ก่อนเทอมนะครับ โดยหลายๆช่องนะครับที่ผมได้ติดตามก็คือว่า น้องได้เฮ็ดสัญญาอยู่3ปีนะครับแต่ว่าน้องเพิ่งได้อยู่แค่ บ่ถึงเทอมนะครับบ่ถึงปี น้องก้อยแช่นี่ก็ได้ลงไปก่อนนะครับเนื่องด้วยมีปัญหา บางอย่างนะครับ ให้กำลังใจกันพี่น้องหมอลำนะครับ แล้วก็ บ่ว่าผู้ใดนะครับพี่น้อง คับที่อยู่ง่าย คับใจมันอยู่ยาก ผมเชื่อว่าจั่งซั้นครับพี่น้อง ก็ให้กำลังแรงใจนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพง ให้กำลังแรงใจบอสโจ ยมนินทร์นะครับ ที่เป็นผู้บริหารที่สู้ชีวิตนะครับ พ้อกับหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมากับปัญหาของเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจบอสโจครับ ก็คงสิบ่มีปัญหานะครับ ในการแสดงนะครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงก็ถือว่าขาดไปผู้หนึ่งก็ถือว่าสาวน้อยเพชรแพงก็เฮ็ดผลงานออกมาได้ดี เต็มร้อยคือเก่าพี่น้อง บาดนี้มันมีกระแสมาว่า คันสมมุติว่าน้องก้อยแสดงเป็นรจนา รจนา บาดนี้ผู้ใดสิมาแทน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตามที่บ่าวปลาได้เบิ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าสิเป็นสุสายใยนะครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้พวงมาลัยพวงบักใหญ่ครับ จาก FC แฟนคลับ แฟนเพลง แฟนหมอลำ ต้อนรับรจนาคนใหม่นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงโดยดีมาตลอดพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งยังเป็นหนึ่งในใจของ FC สุขุมสุคนเหมือนเดิม หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปหลายๆ คลิป หลังจากได้เบิ่งการแสดงสดหลายๆ เวทีหลายๆ สนาม แฟนคลับแฟนเพลงก็เต็มสนามอะหยะคือเก่าพี่น้อง กะมื้อคืนนี้กะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเวทีของวงระเบียบนะครับ ได้ถืกพายุนะครับ ลมพัด ก็ขอแสดงความเสียใจนำนะครับ พายุภัยธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ วงระเบียบได้ถืกพายุนะครับ เสียหายแบบถือว่า 100 เปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้พี่น้อง ขอส่งกำลังแรงใจให้พ่อเอเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้เฮามาเว้ามาจากันส่ำนี้ครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็สิได้ไปใส่เสียงเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแน่ รอเชียร์ รอแชร์ รอให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับยอดซับสไครบ์ ยอดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ที่มาให้กำลังแรงใจบ่าวปลาบ้านหนองครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าเฮาจะมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ